เอาไก่มารวนก่อนนะคะ ไก่มารวน รวนเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกง พริกแกงก็จะมีตะไคร้ มีพริกแห้งนะคะ หอม ใส่น้ำล้างครกเลย ขาดไม่ได้น้ำล้างครกของอร่อย เติมน้ำลงไปเลย แล้วเราปรุงรสชาติ รสดี ผงอร่อย น้ำปลาร้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องหนึ่งนกพากินแซ่บครับพี่น้องครับ
นกพากินแซ่บ
เมนูมื้อนี้เป็น
แกงวุ้นเส้นใส่ไก่จ้า
แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ครับพี่น้องครับ แล้วก็มีปลาสลิด
ปลาสลิดทอด
โอ้เต็มเลย เต็มจานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาทางนี้ แล้วก็แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กนะเหลือจากเมื่อวานนะคะ
หมูวาน <laughs> กินบ่เบิดครับพี่น้องครับ แล้วก็มีโครงไก่
คัดซี่ไก่
คัตซี่เขาเอิ้นคัตซี่ไก่นะครับพี่น้อง แกมกับ ซีฟู้ด มาครับพี่น้องครับบู๊ติบเขา
มาค่ะ วันนี้หุงข้าวเยอะนะคะ
ปาด
ใหญ่ตามกระติก
<laughs> ใหญ่ขนาดปาด
หุงเยอะก็เลยกระติกใหญ่ใส่
มาครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องโอ้ยตายว่าสิเบิดบ่ละตานี้ <laughs> กินให้เบิดเด้อ จิ้มซีฟู้ดก่อนครับ โอ้ ยอด แกงไก่ใส่วุ้นเส้นแบบ อีสานเนาะ
จาน
ใส่ปลาแดกครับพี่น้อง ได้ไก่เหนียวมากเมื่อวาน แกงขี้เหล็กครับ ใส่คำใหญ่ๆโลด มาครับ ใส่หนังหมูใส่หมูสามชั้นพี่น้อง น้ำจิ้มก็สิออกเปรี้ยวๆส้มๆแน่
จิ้มเมี่ยงปลา
อ๋อ เปรี้ยวๆส้มๆเอ้ามันบ่คือกันบ่
มันคนละอย่างกันเหรอเปรี้ยวๆส้มๆ
เปรี้ยวๆส้มๆ
อ๋อ แซ่บหลายกัดปากตัวเอง เอาวางไว้เฉยๆ
อ๋อเดี๋ยว มันดีขนาดครับพี่น้อง มันโอ้
อร่อยมันปลา
ลูกสาวอย่าเข้าอ่ะเปิดให้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้ตัดเอา จะสิมีเสียงพัดลมดังๆแน่ครับพี่น้องครับโอ้ยอยู่ในครัวฮ้อน ผมเปิดพัดลมใส่
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะมันเสียงดัง ร้อนจริงๆ อากาศร้อนมาก จับได้ไหมเนี่ย
เอา มันจับไปเลยโอ้ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บครับพี่น้อง ปลาสลิด ข้าวเหนียวก็แซ่บ ข้าวเจ้าก็แซ่บ มันเนาะ กินกับหยังก็แซ่บ เส้น นี่ หลับตาไว้ ไม่ดีใส่ตา ถ้วยก็เอามาอันเดียวครับ แย่งกัน แย่งกันครับ มันจั่งแซ่บ คืนนั่งเบิ่งข่าวพี่น้อง โอ้ พี่น้องพากันกลับบ้านกันเต็มเลย เดินทางให้ปลอดภัยนะครับ ทั้งไปทั้งกลับครับพี่น้องครับ โอ้ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่ไทยเนาะ วันสงกรานต์
ซี่ไก่
โครงไก่ โครงไก่พี่น้อง แต่ผมเอิ้นคัสซี่ <laughs> คัสซี่ไก่ แกงใส่ไก่เหนียวไก่บ้าน โอ้ย แซ่บคือกัน แซ่บ
ไม่มีไข่
ไข่ก็ไม่ใส่หรอก ไข่ก็ไปขายได้อีก พอ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ขออนุญาตใช้มือจกพี่น้อง ปกติก็ใช้มืออยู่แล้ว
<laughs>
บรรยากาศก็อยู่ในครัวคือเก่าครับพี่น้องครับ ฉากหลังเก่าๆเดิมๆ
พื้นที่ในครัวจะมีจำกัดนะก็เลย
ครับ แบบครับ
แกงเอง
<laughs>
เอ้าทำไม กรอบกรอบ
อืม อืม
โทษจ้ะ มื้อนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
ครับ
แกงวุ้นเส้นใส่ไก่แล้วก็ปลาสลิดทอด
ครับ
แกงขี้เหล็กใส่หมูตั้งแต่เหลือเมื่อวานนะคะ ก็เอามากินด้วย
<laughs>
เอามากินด้วยนะคะเสียดาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ